ครับลูก ครับว่าไง ครับ Say hi เร็วสวัสดีครับยังเนอะอะมาสวัสดีดีๆอุ๊ยเอาของหมาม่ามาทำไมเนี่ย สวัสดีครับยัง สวัสดีครับนั่งลงดีๆครับ มาจ้ามาพี่น้องจ๋าเมืองมะระขี้นกโอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะมื้อนี้ล่ะคืออยากจากที่ล่ะไม่ได้กินมาประมาณสองเดือนนะคะมาค่ะพี่น้องก้อยขมนะคะมาจ้ะมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้าสวัสดีแม่แม่ป้าป้าพี่ๆน้องๆนะคะมาจ้ะอืมอยากแห้งอืมอืมอืมเครื่องในล่ะเอาไปต้มสุกก่อนจ้ะพวกผักขี้ริ้วกับตับกับอหย่างมันกับตับดิบกับมีอร่อยมากไม่กินมาสองเดือนอืมยอดผักสังจ้ะอืมหอมยอดตูมจ้ะมันเรียกได้หลายชื่อนะตูมมันเนี่ยใบหูเสือหลาเคยกินแหละแต่ว่าหลาว่ามันมันหอมจริงนะแต่ว่าหลามีความรู้สึกว่ามันจืดอ่ะอืม อืม หอมหอม จืดจืดซ่าซ่า ซ่าซ่าไปลิ้นจ้ะ อืม อร่อย อืม กระเทียม ยอดผักช้างนี่แซ่บค่ะ มันหอมอะ มันมัน ทุเรียนมีสองต้น ตัวนี้ก็ถางอีกตัวหนึ่ง ลงพื้นโอ้ยดกแห้งแตกกอแตกใบแห้ง ยอมมะระขี้นกจ้ะ กินน้ำหมดดอกจ้ะ หลายโพด มีตับดิบนำ อื้อหือ ตับหวานมาก อืม ครับลูก ครับว่าไง ครับ Say hi เร็วสวัสดีครับยังเนอะอะมาสวัสดีดีๆอุ๊ยเอาของหมาม่ามาทำไมเนี่ย สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ นั่งลงดีๆครับ อันนั้นมันของหมาม่านั่นน่ะ เอาไว้ ตอนนี้กินยังไม่ได้หมาม่ากินข้าวก่อนไง ต้องให้หมาม่ากินข้าวก่อน
Yeah,
อืม อืมขอบคุณครับ
Hmm?
นี่ดูดูอันนี้ เอาอันนี้ดีกว่า อืม อืม ถั่วฝักยาว อืม กินได้ถั่วฝักยาว
My duck
อืม
is is oh. Wow, it's oh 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 oh
อืม โอเค
oh oh
โอเค อืม
oh
บาย
oh
ไปหายาย
oh.
เอาไปให้ยายกินดูไปถั่วฝักยาวเป็นไง ไปยอดไปหมดไหม ไป ยายเอาไปหมดนะ นั่งลงก่อน
Mm.
เอาอืม
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
อืม
Eight up comma.
อืม อันนี้ไม่ได้หรอก
Takukai. Takukai head.
อืม ไป มานั่งลงดีๆเรา มาจะกินข้าว
Do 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 do
อืม
do. Oh no!
Oh no, oh thank you.
It does
อืมคำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
Where is the bed?
ครับ
One.
อืม
What does it that?
อืม
In go this that.
อืม
Set this this that. Set this that. Oh, to this that.
อืม
Oh, to this that.
อืมอืม
Set that that.
ไปละเอาเดี๋ยวมาทำให้เอามาเอามือออกกับ อ่ะเออโอ้ยเนาะ อืม อยากมีส่วนร่วมหลายอ๋อเช็ดมือเช็ดมือ ไปเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า บาย
Mm, mm.